เบิ้ลถูกโยงคดีพิงกี้ ชัดเจนความจริงคืออะไร หลังจากที่นักร้องอักษรบอที่มีชื่อไปเกี่ยวข้องกับพิงกี้นั้นทำให้ล่าสุดไปออกที่นักร้องหนุ่มเบิ้ลปทุมราช จนเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงความจริง ผมว่าจะเลือกที่จะเงียบ แต่คุณก็กล้าที่จะเอารูปผมไปลงแบบไม่มีการใบ้เหมือนเดิม แสดงว่าคุณก็กล้าที่จะให้ผมเสียหายในระหว่างทางที่ผมกำลังจะมีงานดีๆ ในกรณีที่เอารูปผมไปลงเกี่ยวกับข่าวหุ้นดังกล่าว ผมปฏิเสธไม่ได้ว่ามีการรู้จักเราอยู่ในวงการพี่น้อง เราต้องรู้จักกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และผมเองก็ไม่มีปัญหาอะไรกับใคร แต่ถ้าให้ผมมีส่วนเกี่ยวข้องในการชักชวนแบบนั้น ผมบอกตรงๆว่าผมไม่มีแน่นอน สามารถเช็คการเงินหรือทุกอย่างของผมได้เลย กรณีการลงทุนผมยอมรับว่าเป็นการร่วมลงทุนสร้างภาพยนตร์เรื่อง On Sunday ซึ่งรับเงินมาปกติและมีสัญญาในการทำปกติ ส่วนเรื่องการเทรด ผมเป็นอีกบุคคลที่เคยลองเข้าไปลองเทรด ไม่ใช่ผู้ร่วมทุน ผมก็อยู่ในกลุ่มที่เสียหายไม่ได้อะไร และผมไม่มีความรู้และเก่งเรื่องแบบนี้ แต่ผมเลือกที่จะไม่พูด เพราะผมก็ต้องให้กำลังใจทั้งผู้ที่เสียหายและผู้ที่ได้รับผลกระทบตามจังหวะชีวิต จริงเท็จแค่ไหนผมไม่รู้ อย่าเอารูปคนอื่นลงแล้วปั่นข่าวให้คนอยากอ่านจนทำให้ผมต้องเสียหาย เสียมิตรภาพ เสียงาน ยังไงผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอกับทุกข่าวสารทุกวันนี้ ผมเองก็ทำมาหากินปกติผมไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก เข้าใจว่าอยากเล่นข่าว แต่เห็นใจผมด้วยครับ ยิ่งผมไม่ยุ่ง ยิ่งเอารูปไปยำ และไม่ต้องมาสัมภาษณ์อะไรผมเพื่อให้มีข่าว เอาความถูกต้องมาตรวจสอบแบบตรงไปตรงมาดีกว่าครับ แฮชแท็กจากนักร้องบ้านๆคนหนึ่ง